สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมารีวิวลำโพงให้ดูครับวันนี้ W-KING T9 ครับ W-KING T9 ทดสอบใช้งานไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ ถือว่า โอเค ดีนะครับ อยากจะ แนะนำเลยครับ เป็นตัวนี้ ข้อดีก็คือมี ไมค์มาด้วยนะครับ มีไมค์มาด้วย แล้วก็ เจ้าไมค์เนี่ยนะครับ สามารถที่จะ เพิ่ม volume แล้วก็ปรับ Echo ที่ตัวไมค์ได้เลยนะครับ ในตัว เดี๋ยว test ไมค์ก่อน test ไมค์ก่อน test test นะครับ test ปรับ Echo ขึ้นนิดนึงนะครับโหลด test นะครับ เสียงมันก็จะออก อันนี้คือ Echo สูงที่สุดนะครับ Echo ลด Echo นะครับลด Echo เราอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงไมค์ได้ด้วยนะครับ เพิ่มที่ไมค์ได้เลยนะครับ แจ๋วแจ๋วมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของไมค์นะครับ ตัวไมค์เนี่ยนะครับ ตัวไมค์ก็ชาร์จด้วย สายชาร์จนะครับ ที่ให้มากับกล่องนะครับ นี่ก็ไปดูเอา ส่วน ข้างหลังนะครับ ก็จะรองรับตัว USB นะครับ ตัว AUX นะครับ ก็มีที่ชาร์จให้ด้วยนะครับ AUX ที่ชาร์จด้วย ในส่วนของ โหมดก็จะมี ปุ่ม power นะครับ ปรับโหมด แล้วก็มีไฟตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเอาดู ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เรื่องของ volume นะครับ เพิ่มลดเสียง เดี๋ยวลองเปิดเพลงดู อันนี้ก็จะมีแสงไฟมาด้วยนะครับ <coughs> ก็ฟังก์ชัน ของ ลูกเล่นไฟนะครับ เปลี่ยนสี ด้วยปุ่มนี้ เนี่ย แล้วก็ปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ นี่เปิด ลองเพิ่มวอลุ่มเสียงนะครับ นี่เพิ่มสุดแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจแล้วก็ยังหาอยู่ผมว่าเป็นลำโพงที่น่าใช้มากนะครับสำหรับ การทดสอบใช้มาแล้วนะครับ ตอนนั้นนะครับมีไฟสถานะ ไฟแบตขึ้นนะครับ เปิดอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ จาก 3 ขีดนะครับ เหลืออยู่ 2 ขีดนะครับ เหลืออยู่ 2 ขีด แล้วก็ เพิ่งไปชาร์จมา แต่ว่ายังชาร์จไม่เต็มนะครับ ใช้เวลาชาร์จนานพอสมควรนะครับ แต่ว่าเรื่อง detail อะไรก็ไปลองดูรายละเอียด นะครับ ที่ Lazada ได้นะครับ ผมซื้อมาในราคา 3,000 นิดๆนะครับ 3,000 นิดๆ อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของ รายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ T9 ครับ ใช้ดีมากครับ แนะนำเลยสำหรับคนที่กำลังหาอยู่นะครับ ขอให้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ